เอาจกแหละ
เอาทั้งหมดแถวตรง เอายืดเอิกเนี่ยยืดเอิกเนี่ยเข้มแข็งผู้ใส่ รายงานโตดู
ดิฉันธรรมนูญ
ว้าย
ไอ้ดิฉันจังได ผม
ผมนายธรรมนูญครับผม
เออจังสั่นเนี่ยแมง
จก มันลึงตั้งแต่จกหำเขานั่นแหละ
เอาคือบ่จก
เออสาธุเด้อพอจะแหกใจมันได้เด้อ ใบใดเนาะ
อ้าว
จก
โจก
จก
อ้าวก็เป็นมือสั้นๆ ใบแดง ทบหนึ่งนราธิวาส
หลานเจ้าน่ะเป็นทหาร ก็จะเป็นดีใจนะ
เอาหลานไปเอาหลานไปไป
ตายแล้ว
เอาหลานไปเท่า
ตายแหกหน้าเจ้าจะได้ประสักสีแท้เท่าเอง ขายหน้าเจ้าทิมโลก
สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทั้งช่องสถานีหมอลำอีสานมื้อนี้รายการตามติดชีวิตหมอลำนะพี่น้องเนาะมาที่บ้านพักหมอลำคณะรัตนศิลป์มาพอผู้ใดว่าสันว่าสิว่าตลกก็ว่าได้สิว่าแม่ครัวก็ว่าได้ชีวิตเรื่องราวสิเป็นแบบใดมายี่หันสิ สัมผัสพูดคุยให้พี่น้องได้ติดตามในคลิปนี้เด้ออาซื้อหยังจ้า
อันชื่อพวงผกาไหมจ้ะ
พวงปากกาผู้ใดตั้งให้
อันตั้งเอาเองไหมค่ะ มักไหมค่ะ
อ๋อบ้านนี้ตั้งแต่น้อยเป็นคนใส่อีหยังจังไดถึงได้มาอยู่รัตนศิลป์
เป็นเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่อำเภอใดบ้านใดจ้ะ
อำเภอเมืองค่ะ อยู่บ้านเมืองทอง
อ๋อบ้านนี้จังไหนคือดิ ชีวิตคือได้หันเหมาอยู่รัตนศิลป์แต่สมัยแต่ตะกี้มักหมอลำบ่เฮ้ยจังไหน
มักหมอลำ มักคักมักแหน่แม่นหมอลำนี่ล่ะจ้า
อืม
มักคักมักแหน่ บัดนี้ก็เลยว่า โอ๊ย ก็เคยได้ไป อั่น ร้องไปรำอยู่แต่กี้ก็ดาย
อืม
จ้า ก็เคยได้ไปร้องไปรำอยู่ บัดนี้ก็เลยว่ามัก ก็เลยว่า อั่น รัตนศิลป์นี่ โอ๊ย เพิ่นก็เป็นหมอลำบรมครูซั้นดอกก็เลยมักทำนองลำเพิ่น
อืม อ๋อจ้ะ
จ้า มักทำนองลำเพิ่น บัดนี้ก็เลยว่า อยากมาอยู่นำเพิ่นซั้นดอก ห่าเที่ยเพิ่นหัดเพิ่นอันนั้นเอาซั้นดอก
อ๋อมาอยู่รัตนศิลป์โดดปานใดแล้วเนี่ย
จ้า อั่น เพิ่งมาได้สองปีแล้วจ้า
สองปี
จ้า
ขอหยาดเด้อ เคี่ยวหมากตะหึง
เคี้ยวหมาก
ยิ้มมันก็ยิ้มยิ้มอีฟันสวยมากเคี้ยวหมากจังไหนก็ได้เคี่ยวหมากเคี่ยวมาแต่น้อยบ่คือจังไหน
อั่น ก็บ่เคี้ยวแต่น้อยล่ะจ้า อั่น คิดอยากเคี้ยวก็เลยเคี้ยวแหม
สมปากกันบ่
สมปากจ้า อยู่ซื่อซื่อก็อยาก
อ๋อ คือคือเขาไปเห็นผู้เฒ่ากินบ่หรือว่าเขาเขาคิดว่า
เห็นผู้เฒ่านำบ้านนำเมือง อั่น เพิ่นเคี้ยวก็เลย อั่น อยากเคี้ยวลองเบิ่งซั้นดอก มันสิเป็นจั่งใดซั้นดอก
เคี่ยวหมากมาจักปีแล้ว
เคี้ยวหมากมาตั้งแต่ อั่น พ.ศ. ห้าสิบเก้านั่นล่ะจ้า
ห้าสิบเก้า
จ้า
หกปีที่แล้ว
จ้า
ก็ได้เคี่ยวมาบานมาอยู่รัตนศิลป์สองปีตอนที่เขาว่าโทรมาสมัครหรือว่าเฮ้ยจังใดคือได้ว่ามักรัตนศิลป์
มาสมัครเองจ้า ไทบ้านเพิ่นพามา
อ้าวบ่
จ้า
เว้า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 ถึงตอนนั้นเนี่ยฟังในบรรยากาศที่ว่ามาสมัครคิดจังไดว่าโอ๊ยสิไปอยู่รัตนศิลป์ล่ะสิมาสมัคร
โอ
อีหยังล่ะอยู่รัตนศิลป์มาเป็นตลกล่ะอีหยังจังไดลองเว้าสู่ฟังแหน่
้ มัก มีพี่น้องเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นมักหมอลำรัตนศิลป์ เพิ่นรู้จักแต่ใดว่าอยู่ลำบ้านใดเพิ่นก็ไปเบิ่งว่าซั่นเถาะ บัดนี้ก็เลยมัก บัดนี้ก็เลยไปหาเพิ่น บัดนี้ว่าพาไปแหน่ไปสมัครอยากไปอยู่นำเพิ่นซั้นดอก เพิ่นก็เลยพามาฝากไว้
อืมจ้ะ
ฝากไว้อยู่นี่จ้า นี่ล่ะความเป็นมา
บาดนี้พอมาอยู่แล้วมื้อแรกเพิ่นได้เฮ็ดหยังบัดนี้
มื้อแรกเข้ามานี่มาสมัครว่าสิมาเฮ็ดครัวเลย
อ๋อบ่ได้บ่ได้เป็นตลกกันบ่
บ่ บ่ได้ว่าสิมาเล่นตลกจ้า
สิมาเป็นแม่ครัว เฮ็ดแนวกินให้หมอลำกิน
แม่น
อ๋อจ้ะ
จ้า บัดนี้พวกบรมครูตลกเพิ่นก็สิเห็นแววเห็นหยังนี่ล่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลย อั่น เอาเอิ้นไปเล่นนำจั่งซี้แหมจ้า
อ๋อจ้ะ
จ้า
เคยคิดคือบ่บ่เคยเป็นหมอลำมาก่อนแม่นบ่
ก็เป็นอยู่ค่ะ ก็ แต่กี้ก็ไปเล่นตลกนำ อั่น
คณะใด
อั่น จักรพันธ์ลำเพลินแหมจ้า
อ๋อ
แอดดี้ ธันเดอร์ เคยไปนำเพิ่น
อ๋อตะกี้ตะกี้หมอลำวงหมอลำซิ่ง
จ้า เคยไปนำเพิ่นอยู่ค่ะ
อ๋อแสดงแสดงว่าตอนก่อนน่ะก่อนสิมาอยู่รัตนศิลป์คือไปอยู่กับเอ็ดดี้ทันเดอร์ที่เป็นหมอลำซิ่งมาก่อน
ค่ะ เคยไปอยู่นำเพิ่น
กับ บุญจักรพันธ์ที่เป็นหมอลำซิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจ้ะตอนนั้นไปสมัครเป็นตลกกันบ่
ไปสมัคร บ่จ้า อั่น ตอนนั้นมีหมู่รู้จักกันเขาเรียนอยู่นาฏศิลป์
อืมจ้ะ
บัดนี้เขาเลยว่า อั่น มาช่วยแหน่พะนะ
อ่า
ก็เลยได้ไปนำเพิ่นล่ะทีนี้
ไปโดนปันใดอยู่กับบุญจักรพันธ์นำ
ก็บ่ได้ไปโดนดอกจ้า ไป อั่น งานหนึ่ง
ไปเป็นจอบๆสิบ่
จ้า
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
บาดนี่ก็เลยมาอยู่รัตนศิลป์
ค่ะ
มาเป็นแม่ครัว
แม่นจ้า
เอาไปเอามาเธอเป็นตลกจังไดผู้ใดเห็นแววก่อนคนแรกเลยว่าจะเอาเอาอันผู้นี้ล่ะไปเป็นตลกเพิ่น้ว่าจังไดเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นชวนว่าจังไดมื้อแรก
โอ เพิ่นก็มา
เอามาหัด
ชวนมานี่ล่ะว่าไปเล่นนำกันซั้นดอกเพิ่นว่า
อืมอืมเพิ่นสอนอีหยังเนี่ยผู้ใดสอนตลกเนี่ย
ก็พวกพ่อเอน พวกยายแป้น พวกพ่อสำลีรัตนศิลป์นี่เขาสิบ่เล่นคือวงอื่นแหมจ้า
อ่า ว่าจังได
เพิ่นสิ อั่น มี อั่น เฮ็ดพล็อตเรื่องขึ้นมาว่าตัวนี้ผู้นั้นเล่น ตัวนี้ผู้นั้นเล่นจั่งซี้แหม คันเราเล่นบ่ได้จั่งซี้เราก็ฮอนคำเว้าออกมา เพิ่นก็สิบอกเราจั่งซี้แหมจ้า
อืมบาดนี้มื้อแรกที่ขึ้นเวทีเล่นตลกเนี่ยเป็นจังได
โอ๊ย เทิงย้านเทิงสั่นแหมจ้า เล่นก็ โอ๊ย เทิงย้านเทิงสั่นเทิงอยากลงมา บ่อยากเล่นว่าเถาะ สั่น ย้าน ขึ้นไปนี่มือสั่นอยู่จั่งซี้
อืม
ย้านอยากลงมาเลยว่าซั่นเถาะ
มื้อแรกกันบ่
จ้า
พอต่อมาหลังจากนั้นเป็นจังไดบัดนี้
ต่อมาหลังจากนั้นก็ดีดีดีมาตลอดจ้า ก็ดีมาตลอดเลย
อ๋อขึ้นมาตลอดแล้วก็เฮ็ดหน้าที่นอกจากเป็นแม่ครัวแล้ว
ค่ะ
เล่นตลกพร้อม
ค่ะ
ชีวิตที่เราไปนำหมอลำตลอดตลอดนี่ตลอดสองปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับรัตนศิลป์เนาะ
ค่ะ
ถือว่าชีวิตนี่ลำบากบ่
บ่ค่ะ บ่ลำบากค่ะ
เรามักแบบนี้บ่คือจั่งใด
เรามักแบบนี้ค่ะ
เว้าบรรยากาศให้พี่น้องฟังได้ว่าเอ้ยไปเล่นหม้องหั้นหม้องนี้อันนั้นอันนี้
ไปเล่นหม้องหั้นหม้องนี้เราไปเห็นหลายบ้านหลายเมืองแหมจ้า หนึ่งค่ารถเราก็บ่ได้เสีย สิไปเหนือล่องใต้เราก็บ่ได้เสียค่ารถแหมค่ะ
อืม
นี่ล่ะมันดีหม้องนี้ ถือว่าลำบากบ่ ก็บ่ลำบากปานนั้นค่ะ พออยู่ได้ค่ะ ไปไสก็ได้เห็นมาเบิดนี่ล่ะจ้า มาอยู่นำหมอลำนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือชีวิต
ค่ะ
คำว่าศิลปินตลกนี่ให้อิหยังเราเนี่ยคำว่าหมอลำเนี่ย
ให้ความสุขเราแหมค่ะ เราเล่นไปจั่งซี้คันพี่น้องบ่หัว เราก็ว่า โอ๊ย เป็นจั่งใดมื้อนี้คือเล่นบ่ดีแท้ซั้นดอก คันมื้อใดพี่น้องหัวนี่ โอ๊ย มักหลายจนว่าอยากอายเล่น คันมื้อใดพี่น้องหัวให้
จ้า
จ้า
อันนี้คือคำว่าศิลปินตลกเนาะ
ค่ะ
ถามว่า ชีวิตตั้งแต่น้อยๆเฮาเนี่ย
ค่ะ
เฮาวาดฝันไว้ว่าโอ๊ยมื้อหนึ่งเฮาสิมาเป็นตลกเฮาได้คิดล่วงหน้าบ่
ก็บ่ได้คิดล่ะค่ะ ว่าสิ อั่น ว่าแต่ได้มาอยู่นำเพิ่น ว่าแต่เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดเบิดแหมค่ะ
อ๋อจ้ะ
บ่ได้วาดฝัน
แนวกินแนวอยากในมื้อหนึ่งนึ่งหลายปานใดข้าวหวดเนี่ย
อั่น ตอนนี้ก็บ่ได้นึ่งหลายแล้วจ้ะแต่
ตะกี้ตะกี้ช่วงที่ออกวงน่ะแหมจ้ะ
อ๋อช่วงสิออกวงก็เทื่อละสามสิบหวดนี่ล่ะค่ะ
สามสิบหวด
ค่ะ
จักคนเลี้ยงชีวิตจักคนในรัตนศิลป์
ประมาณสองร้อยกว่านี่ค่ะ
สองร้อยกว่า
ค่ะ
ป๊าดหน้าที่เนี้ยที่เฮาเฮ็ดแนวกินแต่ละมื้อต้องเฮ็ดอิหยังเฮาต้องเตรียมอิหยังแหน่
โอ๊ย เตรียมหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แม่น้อยเลาก็สิมานึ่งข้าว
อ๋อนี่บ่
ค่ะ
สิสิเฮ็ดได้กินอยู่นี่บ่รึอยู่ไส
บ่เฮ็ด อั่น ตอนนี้เฮ็ดอยู่เทิงเรือนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แม่น้อยเลาก็สินึ่งข้าว
อืม
นึ่งข้าวแล้วเลาก็สิไปช่วยเฮ็ดกับข้าวค่ะ
อืมคือวิถีชีวิตแต่ละมื้อของแม่ครัว
ค่ะ
ออกจากแม่ครัวแล้วไปเป็นตลกต่อบัดเนี่ย
ค่ะ
ป๊าดถือว่าเฮาเฮาลำดับชีวิตเฮาแบบได้ว่าเออตอนนี้แม่ครัวเด้อตอนนี้ตลกเด้อเฮาสับสนบ่
บ่ค่ะ บ่สับสน คือหนึ่งเราเฮ็ดครัวแล้วแล้ว เฮ็ดครัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วมานั่งแต่งตัว แต่งตัวเขียนคิ้วทาปากแล้วก็ขึ้นไปเล่น
อืม
ขึ้นไปเล่นพอเบิดช่วงก็ลงมา ลงมานอนแล้วบัดนี้ เขาช่วงเขาเต้ยลาก็พวกแม่ครัวก็เอิ้นกันมา มาล้างถ้วยล้างบ่วง เก็บเมี้ยนท้อนใส่กันไว้ บัดนี้ก็มาเก็บชุดเก็บหยังของเจ้าตัวเอง ก็ใส่ลังใส่หยังไว้ก็มาม้างเต็นท์ม้างหยังลงนี่แหมค่ะ
อืม อันนี้คือหน้าที่ประจำวันของเฮาวันแต่ละมื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ยามเวลาออกงาน
ได้กลับบ้านจักเทื่อบ่ที่มาอยู่รัตนศิลป์
กลับอยู่ค่ะ กลับอยู่
บ่อันฤดูฤดูกาลนี่ได้กลับจักเทื่อบ่
ค่ะ ได้กลับอยู่ค่ะ กลับดู๋อยู่ค่ะ
อ๋อกลับดูอยู่ด้วยบ้านชีวิตทางบ้านเป็นจั่งใดเนี่ย
โอ้ ชีวิตทางบ้านก็สำบายดีอยู่ค่ะ
อ๋อเฮามาอยู่แบบนี้ถือว่าลำบากบ่
ค่ะ บ่ค่ะ บ่ลำบาก
หรือว่าเป็นความสุขที่เฮาอยาก
เป็นความสุขของเราในตัวของเราเองค่ะ
อ๋อมื้อแรกที่ที่ขึ้นเวทีแสดงตลกของรัตนศิลป์เนาะเฮาได้ทิปหน้าเวทีมาลัยหน้าเวทีบ่มีบ่
ค่ะ อั่น ก็ได้แหน่อยู่ค่ะ
อืมมื้อใดที่บ่ได้นี่เฮาท้อบ่เฮารู้สึกท้อบ่
บ่ค่ะ บ่ท้อค่ะ
รู้สึกว่าเอ้ยมื้อนี้บ่ได้มาลัยหน้าเวทีเบิดกำลังใจในการสร้างงานในการเฮ็ดงานเคยคิดแบบนี้บ่
บ่ค่ะบ่ค่ะ ว่าตั้งแต่ได้แต่งตัวสวยสวยขึ้นไปนี่ก็คืออิ่มของเราแล้ว
อ๋อจ้ะ
ได้บ่ได้เราบ่สนใจ ว่าตั้งแต่พวกพี่น้องเห็นเราเขียนคิ้วทาปากออกไป
อืม
แต่งหน้าออกไป นุ่งชุดสวยสวยออกไปให้คนเบิ่งนี่ คือเราดีใจหลายแล้วหม้องหั้น
นี่คือตัวของเฮา
ค่ะ
ที่เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้าง
แม่นค่ะ
ให้คนได้เบิ่งได้เห็น
จ้า
มีบ่ว่าเล่นตลกแล้วคนบ่หัว
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่บ่
มีค่ะ
ตอนนั้นเฮาแก้ปัญหาจั่งใดว่าเอ้ยเพิ่นบ่หัวเฮาสิเฮ็ดแบบใดมีอยู่บ่
แก้ปัญหาบ่ฮอดเราก็ฟ้าวเล่นฟ้าวลงเลยแหมค่ะ
อ๋อมีเคยแบบว่าแฟนเพลงหรือแฟนคลับหรือว่าคนเบิ่งหน้าเวทีไล่ลงมีบ่
บ่ค่ะ
เคยพ้อบ่
บ่ค่ะ บ่เคยมีค่ะ
สิ่งที่บรมครูตลกเพิ่นเพิ่นแนะนำเฮาหรือว่าเพิ่นสอนเฮาเกี่ยวกับการศาสตร์และศิลป์ของตลกเนี่ยว่าสิเป็นผู้ใดรึที่สอน
ค่ะ พ่อเอนจ้า
พ่อเอน แม่
พ่อสำลี ยายแป้นค่ะ
อืม เพิ่นบอกอิหยังแหน่ในเคล็ดลับในการเป็นศิลปินตลก
โอ้ บอกให้เคล็ดลับเพิ่นก็บอกหลายอย่างอยู่อยู่ล่ะจ้า
เอาเอาหลักๆที่ที่เพิ่นบอกเราจำมาว่าเออนี่ล่ะคือตลกเขาต้องเป็นแบบนี้ล่ะ
อือ โอ๊ย จักแม่นหยังก็หลายแนวเนาะ เราก็จำบ่ได้เนาะ
หรือหรือว่าหรือว่าบ้านรัตนศิลป์เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นสอนอิหยังเราแหน่
โอ๊ย สอนหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ สอนให้เราเป็นคนดีค่ะ
อืม
สอนให้เราเป็นคนดีบ่ลืมพ่อลืมแม่ จ้ะ
สิ่งที่เพิ่นสอนเพิ่นเพิ่นเอาว่าเป็นเอาธรรมะในการสอนแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะเอาธรรมะเป็นที่ตั้งค่ะ
อยากให้ถึงอืม เอาเอาลองลองเว้าถึงบรรยากาศในบ้านรัตนศิลป์ว่าเป็นหยังถึงได้ฉายาว่าเป็นหมอลำธรรมะเว้าสู่ฟังแหน่เพิ่นนับถือแบบ
พาเราไหว้พระสวดมนต์เราก็ดี
อืม
อีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยได้เข้าวัดแหมค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดจั่งซี้ก็ดีอยู่ค่ะ ดีอยู่ โดนโดนเราเมียบ้านจั่งซี้เราก็ได้ไป อั่น วัดอยู่บ้านของเรา บัดนี้เพิ่นพามาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ก็อยู่ใกล้พระใกล้เจ้า บัดนี้ก็ดีก็สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ดีใจขึ้นมา หุ่มหุ่มของเราจ้ะ
อื ม
มีความสุขของเรา
อันนี้คือชีวิต อันนี้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาเฮาต้องมาเฮ็ดแนวกินอยู่นี่มื้อจั่งใด
ค่ะ บ่ค่ะ
อันนี้คือหยังนี่มาพี่
บ่ได้เฮ็ดค่ะ อันนี้ช่วงที่ว่าเราเข้าซ้อม แม่น้อยเลาก็สิเข้ามาอยู่ค่ะ
เออ
รอแม่น้อยก่อน คันแม่น้อยเข้ามาแล้วก็จั่งสิมาปัดกวาดทำความสะอาดสิมาเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ
อ๋อมีฮอดฟืนมีฮอดอิหยังตั้งเตาเฮ็ดแนวกินอยู่นี่บางบางบางมื้อเด้เนาะอันนี้ช่วงเฉพาะซ้อมบ่คือจั่งใด
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ช่วงเฉพาะซ้อมใหญ่ค่ะ
ซ้อมยังต้องมาเฮ็ดอยู่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อใส่ฟืนฟืนนี่ผู้ใดเป็นฮ้อนมาเนาะ
ฟืนนี่แม่ชวราเลาเป็น เป็นฮอนมาจ้า บอก อั่น พวก อั่น ลูกน้องนี่ล่ะค่ะ ไป อั่น ฮอนไป อั่นฟันมาค่ะ
อ๋อช่วงซ้อมนี่นึ่งข้าวหลายปานใด
ก็สามสิบหวนนี่ล่ะค่ะ
ป๊าดออกวงก็สามสิบซ้อมก็สามสิบแม่นบ่
จ้า แม่นค่ะ
คำว่ารัตนศิลป์นี่ให้อิหยังเราแหน่สุดท้ายนี่
โอ๊ย ให้ความสุข ความสุข ความมีมานะอดทนของเราค่ะ ได้หลายหลายสิ่งหลายอย่าง บ่เกลียดบ่ชังผู้ใด ฝากแหน่เด้อค่ะ หมอลำรัตนศิลป์ อินตาไชยราช ช่วยเชียร์แหน่เด้อค่ะ หมอลำ อั่น รัตนศิลป์ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ ช่วยติดตามไปดูไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ